สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่ สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในอดีตนักเตะเก่าชื่อดังของเรา อย่างทางหลุยส์ ซัวเรส ที่ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นศูนย์หน้าจอมเก๋าของทางแอตเลติโกมาดริด เขามีโปรแกรมบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ในคืนวันพรุ่งนี้สำหรับเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม และนั่นก็จะทำให้ทางซัวเรสมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างทางจอร์แดน เฮนเดอร์สัน พวกเขาเคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกคัพด้วยกันเมื่อปี สองพันสิบสอง และเกือบจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนที่ทางซัวเรสจะอำลาสโมสรไปอยู่กับทางบาร์เซโลนา ขณะที่ทางเฮนเดอร์สันก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญที่ยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรในทีมของเยอร์เกน ค็อปได้ และลงสนามให้กับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ไปแล้วถึง สี่ร้อยห้า เกมด้วยกัน นั่นไม่นับรวมความสำเร็จอีกมากมายร่วมกับสโมสร ทั้งการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ หก และการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นหนแรกในรอบ สามสิบ ปีของทางลิเวอร์พูลอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางซัวเรสได้ออกมากล่าวชื่นชมเพื่อนเก่าที่ในตอนนี้คือกัปตันทีมคนสำคัญของสโมสรว่าเป็นเสมือนแบบอย่างที่แท้จริงให้กับนักฟุตบอลสมัยใหม่ในประเทศอังกฤษ ผมคิดว่าในฐานะกัปตันทีมแล้วเขาสุดยอดมากๆเลยนะ ซัวเรสกล่าว ในเส้นทางอาชีพของเขา เขาช่วยให้สโมสรเติบโตขึ้น ทั้งจากบุคลิกส่วนตัวของเขาและการเล่นฟุตบอลที่พัฒนามากยิ่งขึ้นด้วย เขาคือแบบอย่างให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษ การคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทางลิเวอร์พูลนั้น คือเรื่องที่สุดยอดอย่างแท้จริงสำหรับเขา และมันก็ทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเกมวันพรุ่งนี้กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของอีกหนึ่งนักเตะของทางแอตเลติโกมาดริดกันบ้าง ในเกมนัดที่แล้วที่ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันที่สนามว่านตาเมโทรโปลิตาโนที่กรุงมาดริดในประเทศสเปนทางแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายปราชัยให้กับลิเวอร์พูลของเราที่บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้ถึงถิ่น สามประตูต่อสอง ในเกมนั้นมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายทั้ง วี เอ อาร์ ที่ริบจุดโทษของเจ้าบ้านตลอดจนการโดนใบแดงของทางอองตวนกรีซมันศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสของพวกเขาจนกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม หรือแม้กระทั่งดราม่าในช่วงหลังจบเกมที่ทางเดียโก้ซิเมโอเน่นายใหญ่ของพวกเขาปฏิเสธการจับมือกับทางเยอร์เกนคล็อปและเดินดิ่งเข้าห้องแต่งตัวไปในทันทีจนถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายมหาศาล ทั้งนี้หลังการแข่งขันเกมที่แล้วหนึ่งในคนที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นก็คือโรดริโก้ เดอ พอล มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาและล่าสุดก่อนเกมในคืนวันพรุ่งนี้เขาก็ออกมาแสดงทัศนะของตัวเองอีกครั้งถึงเกมกับทางลิเวอร์พูล เมื่อเจ้าตัวได้ประกาศลั่นเลยว่าพวกเขามีความตั้งใจที่จะบุกมาล้างแค้นที่แอนฟิลด์ให้จงได้และก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมหลังเพิ่งเอาชนะเรอัลเบติสมาถึงสามประตูต่อศูนย์ในเกมลาลีกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีความสุขกับชัยชนะในนัดนี้นะแต่นับจากนี้เป็นต้นไปเราจะคิดถึงแต่เกมกับลิเวอร์พูลเท่านั้น เดอะพอลกล่าว พวกเขาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่แต่เราเองก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับพวกเขานะ ผมยอมรับเลยว่าเรายังคงมีบาดแผลในหัวใจที่ติดตัวมาจากเกมการแข่งขันนัดที่แล้วที่สนามว่านตาเมโทรโปลิตาโนเพราะผลการแข่งขันจากเกมนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยุติธรรมเอาเสียเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกข่าวคราวของนักเตะเก่าของเราอีกคนอย่างทางโดมินิค โซลันกี้ที่อยากจะทำเงินให้กับสโมสรเพิ่มมากขึ้นไปอีกแม้ว่าเขาจะย้ายทีมไปพักใหญ่แล้ว เขาอำลาลิเวอร์พูลไปอยู่กับทางบอร์นมัธย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนมกราคมในปี สองพันสิบเก้า ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบเก้า ล้านปอนด์และในเวลานี้เจ้าตัวก็กำลังระเบิดฟอร์มเทพเมื่อกดไปแล้ว สิบสอง ประตูจากการลงสนาม สิบหก เกมในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้พวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางแชมเปี้ยนชิพโดยทิ้งห่างอยู่ ห้า คะแนนแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้มีเงื่อนไขอันใดที่จะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมจากการเลื่อนชั้นของพวกเขา อย่างไรก็ตามตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆที่ทีมของเราได้แนบเอาไว้ตอนขายเขาให้กับทางบอร์นมัธนั้นทำให้ลิเวอร์พูลได้เงินเพิ่มขึ้นมาแล้ว ห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน ทว่ามันยังคงเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขที่ทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬามือทองได้สอดแทรกเอาไว้ด้วยนั่นก็คือการจะได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากบอร์นมัธมีการขายเขาต่อไปในอนาคตที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แม้กระนั้นเงื่อนไขนี้จะมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อบอร์นมัธสามารถขายโซรันกี้ด้วยค่าตัวเกินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ขึ้นไป ขณะเดียวกันในตอนนี้ทางต้นสังกัดของนักเตะก็ได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้อย่างน้อยที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าหากบอร์นมัธสามารถขายเขาได้ตามราคาดังกล่าวข้างต้นจริง ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลได้เงินเพิ่มเติมจากดีลนี้ที่สุทธิอีก สองจุดสอง ล้านปอนด์รวมเป็นค่าตัวที่เราได้จากทางโซรันกี้ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่ยิงไปเพียงลูกเดียวจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดในช่วงเวลากว่า สาม ปีกับสโมสร ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะและความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงที่ผ่านมาอย่างหนาหูเลยก็คือจู๊ด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง หลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกบุนเดสลีกา เรื่องนี้มีหลักฐานเชิงประจักษ์หลายอย่าง เพราะแม้แต่ทางเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการของสโมสรดอร์ทมุนด์เองก็ได้ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวเบลลิงแฮมอยู่แต่มันก็มีอีกหลายสโมสรเช่นเดียวกันที่จับตาดูมองเขาอยู่ด้วย ขณะที่เมื่อวานนี้ทางเครกฮิกเลตอดีตนักเตะจากทางอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเองก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทาง บี บี ซี ว่าเบลลิงแฮมได้ออกมาบอกด้วยตนเองเลยว่าเขาอยากจะย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของเบลลิงแฮมเองก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เมื่อเขาได้โพสต์ภาพเคลื่อนไหวของตัวเองขณะกำลังหัวเราะพร้อมแท็กข่าวเรื่องที่ว่าเขาอยากจะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูล ทว่าอีกเพียงไม่นานต่อมาเจ้าตัวก็ตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปทำให้เกิดกระแสข่าวตีความออกมาแยกเป็นสองทางทั้งคนที่มองว่าเป็นการออกมาปฏิเสธข่าวลือหรืออย่างทางโฟร์โฟร์ทูสำนักข่าวชื่อดังที่มองไปอีกทางว่ามันเป็นการยืนยันข่าวดังกล่าวหรือไม่อย่างไร ในเวลาต่อมาทางมาร์คเบลลิงแฮมคุณพ่อบังเกิดเกล้าของจูดก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้และใช้คำว่ารู้สึกผิดหวังจริงๆพร้อมกับตอบโต้ความน่าเชื่อถือของรายงานข่าวดังกล่าว นั่นทำให้เราเห็นได้เลยว่าการโพสต์ของเบลลิงแฮมทั้งคนพ่อและคนลูกน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ปฏิเสธรายงานข่าวเสียมากกว่าก่อนที่โพสต์ของผู้พ่อก็จะถูกลบออกไปเช่นเดียวกันในเวลาต่อมา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาเป็นแนวรุกของเรากันบ้างดีกว่า อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าเราจะเสียทั้งซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติของเขาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นปีที่จะถึงนี้ นั่นจึงทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปกำลังมองหากำลังเสริมในแดนหน้าเข้ามาเพิ่มเติมและหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็คือดูซานวาราโฮวิชศูนย์หน้าตัวเก่งของทางฟิออเรนติน่า เขากำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้อย่างมั่นใจสุดๆหลังกดไปแล้วถึง ยี่สิบห้า ประตูจากการลงสนาม สามสิบสี่ นัดตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่เป็นต้นมาจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการดึงเข้ามาเสริมทัพ ประกอบกับการที่เขาเหลือสัญญากับทีมดังจากเมืองฟลอเรนซ์ถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรทำให้โอกาสการย้ายทีมมีค่อนข้างสูง เรื่องดังกล่าวได้รับคำยืนยันจากทางฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดที่ได้ออกมาฟันธงลงมาเลยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสย้ายทีมทั้งในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้หรืออาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าก็ได้ ดูซานวาราโฮวิชเพิ่งจะกดแฮตทริกในเกมล่าสุดนั่นทำให้เขายิงไปแล้ว แปด ประตูจาก สิบเอ็ด เกมในเซเรียอาฤดูกาลนี้และยิงไป ยี่สิบห้า ลูกจาก สามสิบสี่ เกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรมาโนกล่าว เขาตัดสินใจตอบปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางฟิออเรนติน่าไปแล้วและเขาจะย้ายออกจากสโมสรในเดือนมกราคมนี้หรือไม่ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ